ประเด็นที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะแวดล้อม
อืม
นะครับก็คือบรรยากาศของการลงทุนนั่นเองนะครับว่าณเวลานั้นๆเนี่ย
ค่ะ
ภาพของดอกเบี้ยตลาดดอกเบี้ยเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับถ้าเผื่อ เอ่อ เราคิดว่าดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ถ้าเผื่อเราล็อกการลงทุนที่มีอายุยาวๆไปก็เรียกว่าเราเสียโอกาสที่จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเมื่อดอกเบี้ยขึ้นจริง
เพิ่มขึ้นตามค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นแผนที่เราจะต้องวางให้ดีว่า ถ้าเราคิดว่าดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นเพราะว่าเงินเฟ้อสูง
อืม
แบงก์ชาติจะต้องเอาดอกเบี้ยนโยบายขึ้น
ค่ะ
นะพันธบัตรรัฐบาลก็ต้องขึ้นตาม
ขึ้นตาม
ก็อาจจะอยู่ในช่วง ยอม suffer หนึ่งเดือนสามเดือน ลงทุนหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็ครบก็ roll ต่อไปสักช่วงหนึ่งได้ไหม
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเผื่อได้ก็วางแผนเช่นนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นจริง อยู่ในระดับที่ ลงทุนได้
ค่ะ
คือ happy กับผลตอบแทนที่สมมติตั้งใจไว้ว่าเมื่อไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะซื้อนะ ก็ถึงค่อยซื้อ
อืม
นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่า ไม่สามารถทนกับการที่อยู่ในภาวะดอกเบี้ยต่ำได้เลยอันนี้ต้องอาจจะต้องพิจารณาว่าต้องลงทุนยาวขึ้น
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ผลที่ตามมาบางทีอาจจะ เยอะกว่าที่เราคาด
ค่ะ
คือ เอ่อสมมุติเราซื้อดอกเบี้ยเราซื้อสิบปี
ค่ะ
ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเราไปขายในตลาดดอกเบี้ยขึ้นไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเขารอแค่แป๊บเดียวเขาอาจจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกลายเป็นว่าเราตัดสินใจ เร็วไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
เป็นเวลาสิบปีหนึ่งร้อยบาทจะเหลือเก้าสิบ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้อาจจะรับไม่ได้
ค่ะ
นะครับตราสารหนี้ทำไม คุณอาสาบอกว่าไม่ขาดทุนทำไมขาดทุน
ค่ะ
กรณีนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน